ลับลึกสตอรี่ไม่ลึกลับแต่ลับสุดลึก
ให้นะคะทุกคนอยู่กับชานะคะในช่อง Pepper Chacha นะคะก็วันนี้พิเศษมากๆนะคะมาแต่เสียงเพราะว่าอยากจะทำสิ่งหนึ่งที่อยากทำมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสนะคะนั่นก็คือ podcast นั่นเองนะคะก็คือรายการคล้ายๆวิทยุเนี่ยแหละแต่ว่าจะมาลงช่อง Pepper Chacha นะคะแล้วก็รายการนะชานะคะรายการนี้ชื่อว่าลับลึก Story นะคะไม่ลึกลับแต่ลับสุดลึกงงไหมงงงงเหมือนกันนะคะช่วงนี้ยังพูดไม่ค่อยได้ยังท่องจำอยู่นะโอเคนะคะรายการนี้เนี่ยคือรายการที่ชาเนี่ยจะเชิญแขกรับเชิญมาเผยความลับที่เขาไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนและแขกรับเชิญวันนี้นะคะ guest ของเราเหยื่อของอาชาคนแรกก็คือ
ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็คือพี่ธัญญาธัญเรศนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่มีค่าตัวให้ ก็เลยต้องเอาพี่สาวตัวเองมาเป็นแขกคนแรก
ไม่แต่พี่ธัญญาเขาเป็นคนที่แบบว่าใจดีนะสามารถดูได้ตาม ไอ จี นะคะจะมีการรีวิวทุกวันจะมีสินค้าอย่างต่ำสามตัว
<laughs> นี่ก็เวอร์ไปแล้ว
<laughs> ไม่แต่พี่ธัญญาเป็นคนแบบไม่คิดเล็กคิดน้อยเป็นคนใจด
อือหือดูดีเนาะ
ี ดูดีมากโอเควันนี้นะพี่ธัญญาจะมาบอกความลับเราสามเรื่องที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนยากมากเพราะพี่ย่าไม่คิดเองเลย
อือหือ คิดไม่ออกอะนึกไม่ออกว่าแบบเออเรื่องอะไรที่เราที่เราไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน เพราะว่าอยู่ในวงการมาเนี่ยก็เป็นศตวรรษละ <laughs> มัน
เออพี่ย่าอยู่ในวงการมากี่ชาติแล้วอะ
โอ้โห
<laughs>
นานอะตั้งแต่สิบสองอะ
โอ้โหสิบสองทำอะไรอย่างแรก
อย่างแรกตอนนั้นมีเล่นละครรัชฟิล์มชาไม่รู้จักหรอกชาไม่ทันหลังจากนั้น
อันที่ดังที่สุดที่แบบทุกคนจะพูดถึงก็คือกระโปรงบานขาสั้น
ใช่ก็คือหลังจากตอนเด็กๆใช่ไหมสิบสองแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งมาเริ่มอีกทีตอนอายุสิบห้า
อืม
พอสิบห้าเนี่ยก็เริ่มเล่นหนังกระโปรงบานขาสั้นมีแบบท่านขุนนายแห่งสยาม
อันนี้คือเป็นนางเอกแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วเป็นสาวแล้วค่ะ
<laughs> สวยตลอดคือตั้งแต่สิบสองที่พี่แบบเป็นเขาเรียกว่านักแสดงใช่ไหมเป็นดาราเนี่ยเคยคิดไหมว่าแบบอยากจะทำอาชีพนี้ตลอดไป
อือหือ เคยคิดว่าอายุยี่สิบหกก็คงต้องออกจากวงการบันเทิงแล้วล่ะเพราะว่ามันแก่มาก
โอ้โหพี่ยี่สิบหก
ใช่ตอนนั้นเรามองคนอายุยี่สิบกว่าหลังยี่สิบห้าคือแก่แล้วอะ
อืม
เออแต่พอณวันเนี้ยเรามองว่าโอ้โหยี่สิบหกคือเด็กมากอะ
ใช่
อืม
ตอนนี้พี่เท่าไหร่
ปีนี้สี่สิบห้าแล้วค่ะ
แต่พี่หน้าไม่สี่สิบห้าไงนั่นคือสิ่งที่ดี
ไม่นะมันก็มันก็มีจุดที่เราจะรู้ตัวเราว่าเออความชรามาเยือนแล้วอือหือ
โอเคทุกคนเรามาเข้าถึงความลับของพี่ธัญญาดีกว่าสามอย่างอันแรกก็คือพี่ธัญญาเนี่ยเป็นลูกครึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผมทอง
ใช่
แต่พี่ไม่มั่นใจไม่ชอบพูดภาษาอังกฤษเลย
ใช่เพราะว่าคือด้วยความที่เราอะโตคืออะไรเกิดที่อเมริกา
ทำไมอ่ะ อืม
แล้วเราก็เป็นเอ่อเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าอะไรพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกเพราะฉะนั้นสำเนียงเราก็จะเป็นอเมริกันจ๋า
ก็ดีอะดิ
ก็โอเคไงก็ดีแต่ เราอ่ะไม่เคยเรียนนานาชาติ ไม่เคยเรียนที่อเมริกา
อ่า
เรียนโรงเรียนไทยตั้งแต่เด็ก เรียนมาแต่มาแล้วก็
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะเหมือนศัพท์เรารู้ไม่เยอะศัพท์ทางการวิชาการเราก็รู้ไม่เยอะคือ
อ๋อคือหมายความว่าสิ่งที่พี่รู้เป็นแค่ basic ที่แบบใช้ชีวิตทุกวันแต่ไม่ได้แบบรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมาย
ใช่ ใช่คือถ้าอ่านหนังสือพิมพ์ก็บางทีก็ต้องถามแม่ เออแปลนี้ให้หน่อย หรือดูหนังก็ต้องอ่านซับอะไรเงี้ย บางทีก็แปลออกไม่หมดใช่
อ๋อเหรอจริงเหรอ
คือแปลออกบ้าง แต่บางทีก็พูดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาที่ไปเจอฝรั่ง
<laughs>
แล้วหน้าเราก็ฝรั่ง สำเนียงเราก็ฝรั่ง
อืม
แต่บางทีเขาพูดอะไรมาแล้วเราแปลไม่ออก กลัวอาย กลัวแบบ เอ้าอีนี่มันบ้าปะเนี่ย คือแบบหน้าก็ฝรั่งทำไมเหมือนเราพูดไทยกันอย่างเงี้ยสำเนียงเราไทย
เออ เออ
แต่สมมติพูดอะไรไปชาพูดอะไรมาแล้วพี่แบบเออแปลแปลว่าอะไรคะอย่างเงี้ยมันตลกปะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเราไม่ค่อยชอบคุยกับฝรั่งก็อยู่เมืองไทยก็พูดภาษาไทยแต่ถ้าถ้าอ้ยู่กับแม่ที่แม่โอเคพูดภาษาอังกฤษเราแต่เด็กเราก็พูดภาษาอังกฤษ
เออ ก็ โอ อืม โอกาสเดียวที่จะได้ยินพี่พูดภาษาอังกฤษคือคุยกับแม่
ใช่
ก็สรุปอันนี้คือความลับแรกก็คือพี่ธัญญาเนี่ยเป็นฝรั่งที่ไม่ชอบพูดภาษาอังกฤษ
อืมใช่
อย่างที่สองอันนี้เนี่ยก็แปลกอยู่คือพี่ธัญญาเอ่อดูรูปลักษณ์ภายนอกไม่ใช่ดูคือจริงๆเป็นคนสวยทั้งหัวจรดเท้าแต่พี่ธัญญาไม่ชอบหัวเข่าตัวเองแล้วก็ไม่ชอบขาตัวเองคือยังไง่อ่ะ
ใช ไม่ชอบ
อันนี้คือไม่ไม่น่าจะมีใครเคยรู้นะเพราะว่าชาชาก็เพิ่งรู้ไม่นานคือชาไม่เคยเห็นพี่ธัญญาใส่ขาสั้นเลย
อ่าฮะใช่
ทำไมอ่ะ
ส่วนขาของตัวเองนะคะเราก็รู้สึกว่า ขามันแบบ มันไม่เรียวอ่ะมันเป็นขาตันๆน่ะนึกออกปะเนื้อขามันเยอะอ่ะ
มัน คือตั้งแต่เด็กแล้วเหรอ
ก็ถ้าไปดูรูปเก่าๆก็จะเห็นเลยว่าขาแบบเป็นคนขาอวบอ่ะ
แล้วพี่ทำอะไรกับขาบ้างเมื่อพี่ไม่มั่นใจแล้ว
โอ้โห
สายบอกพี่ทำมาเยอะมาก
เยอะดูดไขมัน carboxy BodyTite
คาบอกซี่คืออะไร
carboxy ที่มันเอาอะไรอะคาร์บอนเหรอมันใส่เข้าไปในขาเราแล้วขาเราก็จะบวมบวมแล้วแสบเจ็บมากเสร็จแล้วเขาก็จะต้องนวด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 อะไรอย่างเงี้ยนานมากแล้วจำไม่ได้แต่ก็ไม่เห็นได้ผลเลย ก็ทนเจ็บมาตั้งนาน
พี่ พี่พี่ทำขาครั้งแรกตั้งแต่อายุเท่าไหร่
น่าจะยี่สิบต้นๆซึ่งหลายคนบอกว่าขาคือเจ้ากรรมนายเวรของพี่
โอ้โห
<laughs> เพราะเหมือนไม่พอใจตลอดเวลาเป็นสิ่งที่เราแบบ
<laughs> แต่พี่ไม่กลัวเจ็บไงไม่กลัวเจ็บขอให้ขา
กังวลใจ อยากสวยอยากสวยมากกว่ากลัวเจ็บ แล้วก็จะมีนวดพวกนวดสลายไขมันต่างๆทุกวันนี้ก็ยังนวดอยู่แล้วก็มีทำ
อืม
BodyTite เหมือนดูดด้วยแล้วก็กระชับไปด้วยใช้ความร้อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ทำตั้งแต่ยี่สิบขาพี่ตอนนี้ไม่เล็กเรียวเท่าตะเกียบแล้วเหรอ
มันก็เล็กลงจากแต่เราก็ออกกำลังกายด้วยไง
อะไรที่เห็นผลที่สุด
ออกกำลังกายค่ะอืม
และที่ทนเจ็บมาทั้งหลายเนี่ย
มันก็ได้ผลแต่ว่าบางทีมันก็ยังไม่โอเคอ่ะมันเหมือนแบบมันต้องไปเฉือนกระดูกอ่ะ <laughs> นึกออกป่ะ
<laughs>
เข่าอ่ะเรารู้สึกว่ากระดูกเราใหญ่กระดูกตรงเนี้ยยิ่งพอมีเนื้อด้วยก็ยิ่งหนาก็ไปปรึกษาหมอเกาหลีนะจะไปทำขา
เปลี่ยนกระดูกใหม่
<laughs> ไปจัดทรงขาใหม่อะไรเงี้ยแต่ติดโควิดเลยอดไปไม่งั้นป่านนี้ก็อาจจะขาสวยขึ้นมาแล้วก็ได้
จริงเหรอ โอเคนั่นก็คือเอ่อ secret ที่สองก็คือไม่ชอบขาและหัวเข่าตัวเอง
อือหือ
น่าจะไม่เคยมีใครรู้มาก่อนโอเคเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายก็คือพี่ธัญญาเนี่ยรู้สึกกดดันเหมือนกันเวลาเล่นละคร
ใช่กดดันพี่เป็นคนไม่ชอบเล่นบทร้องไห้เลยเพราะว่า
แต่พี่เล่นเยอะมากแล้วร้องแบบสุดทุกอันเลยอะ
ใช่เพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าบางบางทีเราอ่านบทบางฉากเรารู้สึกว่าฉันไม่เห็นอยากร้องไห้เลยอะ
อ่า
แต่ว่าเขาต้องการให้เราร้องไห้อะ
อืม
บางทีมันก็ยากเหมือนกันนะมันก็ต้องเค้นบ้างอะไรบ้างคิดเรื่องอื่นบ้างมันก็มีซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น พอเห็นมาแล้วก็โอ๊ยเครียด
จริงเหรอเพราะ
เครียดก่อนล่วงหน้าเป็นอาทิตย์แต่บางทีอะ
เฮ้ยเหมือนกันเลยแบบพอเห็น breakdown มาวันนี้มีซีนร้องไห้ <tsk> รู้สึกเครียดไม่อยากให้ถึงอ่ะใช่เอาพี่ก็เป็น
เออหดหู่ หดหู่ เป็นอยากให้ผ่านพ้นไปเร็วๆแล้วผ่านพ้นไปขอให้ทำได้ถ้าทำไม่ได้ดีเราก็จะเครียดอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือของพี่จะเครียดในแง่ที่ว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าพี่ต้องทำได้พี่เป็นรุ่นใหญ่
ใช่เพราะฉะนั้นการที่รุ่นใหญ่ทำไม่ได้อายเด็กไหมอายเด็ก <laughs> ก็ต้องทำให้ได้มันก็เลยกลายเป็นความกดดัน
แล้วเวลาแบบพี่แบบจะร้องไห้ในละครคือทำยังไงเทคนิค
ฝึกมา
จริงเหรอ
ตั้งแต่เออฝึกว่าการที่เราไม่อยากร้องไห้อะเราจะทำยังไงได้บ้างให้ น้ำตามันไหล พี่ก็ลองดูว่าถ้าเกิดเราอะลืมตาไว้โดยที่เราไม่กระพริบมันจะแห้งแล้วเดี๋ยวน้ำตามันจะมาเราก็จะดูแล้วว่าองศาไหนน้ำตาเราจะไหลออกมาได้
จริงเหรอ
สมมติพอมันเออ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 บางทีก็เอ้าหายเข้าไปอีกแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แต่พี่ก็มาสังเกตตัวเองว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้น้ำตาเอ่อขึ้นมาได้ถ้ามุมเอียงหน่อย หางตามันจะไหลง่ายกว่า
อันนี้คือรุ่นใหญ่คือไม่ต้องเกี่ยวกับอารมณ์แล้วเกี่ยวกับเทคนิคล้วน
อันนี้ไม่เกี่ยวกับอารมณ์นี่คือเทคนิค เพราะเราเรามานั่งคิดแล้วว่าถ้าเราเจอฉากนี้แล้วเราไม่โอเคเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากร้องแต่ต้องร้อง
ๆอืม
เราจะมีเทคนิคอะไรที่จะช่วยเราได้บ้างพี่ก็จะใช้เทคนิคแบบนี้แต่ว่าถ้าฉากไหนที่อินแล้วร้องเราไม่ต้องพยายามเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องเค้นนี่แหละสามเรื่องที่เราก็จริงๆก็ไม่เคยไม่เคยมานั่งสังเกตตัวเองนะว่าเป็นเรื่องที่เราไม่ได้พูดที่ไหนอะไรเงี้ยคนใกล้ตัวบอกอืม
อ่า อืม อุ้ยถือว่าแขกรับเชิญคนแรกประสบความสำเร็จขอให้รายการนี้ปัง
ปัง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 
ๆอะไรอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ก็ให้ปังปังไง
อ๋อแค่นี้เหรอโอเค
ใช้คนฟังเยอะ
สาธุนะ guest คนแรกของชาติคือพี่ธัญญาก็คือคนจะฟังไม่ฟังอยู่ที่พี่เลยตอนนี้
ๆอืมพี่ว่าคนฟังเยอะเพราะคนอยากรู้เรื่องพี่เยอะ <laughs> คิดเองอันนี้คิดเอง
โอเค thank you มากพี่ธัญญา
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะฝากคิดเอ่อสามสิ่งต่อไปด้วยนะเผื่อรายการดังวนกลับมาหาพี่ใหม่
แม่เจ้าสามเรื่องอะไรล่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลับลึกสตอรี่ไม่ลึกลับแต่ลับสุดลึก